เรียกว่าวันนี้คนละหมัดเลยสำหรับอดีตคนรักเก่าอดีตผัวเมียของครูไพบูลย์กับเอ๋มิลาที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแน่นแฟ้นกันจนเป็นข่าวครึกโครมวันนี้ครับจะพาไปดูจุดจบของครูคนหนึ่งที่ไปเอาลูกศิษย์เป็นเมียแม้จะผ่านมาหลายสิบปีแต่คดีมันยังไม่ขาดอายุความวันนี้ครูไพบูลย์เลยโดนศาลลงโทษจำคุก8 ปีจ่ายค่าเสียหายอีก 350,000 บาทครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรครับ คุณเอ๋มิลานะครับได้โพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับว่า 7 กุมภาพันธ์ 2566 ตัดสินแล้ววันนี้คดีพรากผู้เยาว์จำคุก 8 ปีณศาล เขาจุดๆไว้นะไม่บอกว่าศาลอะไรมีทนายฝ่ายตรงข้ามพูดข้างหูพี่ทนายน้องว่าศาลจะยกฟ้องหรืออะไรนะเมียกับผัวขับรถ BM ไปฟังคำพิพากษายังไม่รู้สึกหรือสำนึกอะไร ยิ้มหัวเราะศาลพิพากษาออกมาแล้วจำเลยมีความผิดตามมาตรา 319 จำคุกกระทงละ2 ปี 4 กระทงก็เลยเป็น 8 ปีชดใช้ค่าเสียหายมา 350,000 บาท ไม่รอลงอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 319 คือความผิดฐานพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจาร โดยพ่อแม่ไม่ยินยอมนี่คือสิ่งที่ครูไพบูลย์โดนทั้งหมด 4 กรรม 4 กรรม 4 กรรมก็คือมีการพรากไปเพื่ออนาจาร4 ครั้งต่างวันก็แยกไปมันไม่ได้คิดวันหนึ่งถ้ามันหลายครั้งมันก็คิดแค่วันมันก็คิดแค่ครั้งเดียวอันนี้วิธีคิดของเมืองไทยไม่ได้ดูลามกนะ วันหนึ่งไปแล้วมีอะไรกันทั้งวันเนี่ยมันก็นับแค่ครั้งเดียวอันนี้ไป4 วันก็เลยนับเป็น4 ครั้งในหลักง่ายๆครับทีนี้319เนี่ยมันมีโทษจำคุกตั้งแต่2 ปีถึง10 ปี ศาลลงโทษ2 ปีคือลงน้อยสุดแล้วน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วบังเอิญว่า2 ปีมันมี4 ครั้งมันก็เลยเป็น8 ปีเท่านั้นเองโดยทางนี้นะครับทางคุณเอ๋มิลาเนี่ยก็ออกมาขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก่อนหน้าที่คุณประจักษ์ชัยเคยออกมาให้ข้อมูลว่าคุณเอ๋มิลาเนี่ยต้องไปประกันตัวอีกอันหนึ่งในคดีหมิ่นประมาทเหมือนกันนะคุณผู้ฟังครับบางครั้งไอ้คดีครอบครัวแบบเนี้ยไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหรอกไม่อยากให้โพสต์ Facebook ด้วยอยากให้ไปฟ้องศาลกันมันจะได้จบแบบเนี้ยปรากฏว่าคุณเอ๋ไปให้สัมภาษณ์ในรายการทีวีรายการดังโพสต์ผ่าน Facebook คุณไพบูลย์อดีตสามีก็เอาประเด็นตรงนี้มาฟ้องหมิ่นประมาทศาลก็ลงโทษเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาด้วยยิ่งจริงยิ่งผิดไม่ใช่ว่ายิ่งจริงแล้วพูดได้ยิ่งจริงก็ยิ่งหมิ่นบางทีนะรณรงค์เนี่ยเสียวเสียวไปนั่งในรายการแล้วคุยเรื่องครอบครัว จริงๆไม่ค่อยอยากคุยอ่ะมันฟ้องกันได้หมด มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ห้ามเปิดเผยกันใครจะดีใครจะชั่ว คนนอกอย่างเราไม่รู้หรอก เราไม่ใช่ศาลหรือบางอันต่อให้เขาผิดก็ไม่ได้แปลว่าเรามีสิทธิประจานเขาได้อะ ใครนะครับถ้าอยากสนับสนุนพวกเรานะสามารถสั่งซื้อเสื้อทนายคู่ใจได้ที่ 092-420-2599 3,000 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เสื้อตัวนี้นะครับแถมสวัสดิการสมาชิกให้อย่างหนึ่งปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์ฟรีครับ 3,000 บาท 092-420-2599 จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ